สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นตอนค่ำเนาะพี่น้อง พี่พักฟ้าก็มาส่งเฮาแล้วก็พี่พักฟ้าก็เดินทางกลับบ้านเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็อยู่กับเฮาหมดมื้อแล้วมื้อนี้ก็ได้มาตั้งแต่เดึกพู้นนะ เรากำลังสิได้เมือเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดสนามบินแล้วพี่น้องที่จะมารับแม่นางเนาะแม่นางก็คือคนที่ตอนนั้นที่พาเพิ่นไปเบิ่งโรงเรียนแสงเจริญแล้วเพิ่นก็เป็นหนึ่งในคนที่ว่านำพาสร้างโรงเรียนแสงเจริญนั่นเองพี่น้องก็เพิ่นมาครั้งนี้ก็คือจะมามาเปิดงานโรงเรียนแสงเจริญนี่แหละพี่น้องมื้อวันนี้เฮามาส่งอ้ายน้อยเนาะแล้วก็เฮาก็ออกไปข้างนอกคือพี่น้องเห็นคลิปไลฟ์สดหั้นเนาะแล้วก็ตอนนี้เฮาก็ได้ย้อนกลับเข้ามาสนามบินอีกพี่น้องเพื่อมารับแม่นางเนาะแล้วก็เฮาก็จะมาเจอกับหมู่แม่นางที่ว่าก็เจอกันแล้วแหละมื้อวานนี้พี่น้องแล้วก็จะไปนอนอยู่บ้านเพิ่นมื้ออื่นเฮาก็จะออกเมือบ้านเฮาเนาะพี่ว่าฟ้าบอกว่าไปทางนี้งานติบุญมาหาทางออกอยู่พี่น้องอ่ะเห็นทางไปแล้ว
ตำรวจยังไม่กล้าเลยเห็นไหมล่ะ
เขาบอกพี่เขาพาบีบแก้ใส่บ่แนมเลย <laughs> บ่แนมเลยแล้วสิว่าเลยมามาอีกรอบนึงพี่น้องอันนี้มันเป็นของที่จะไปลาวพี่น้องของกินจากประเทศไทยเนาะติดใจหลายจนไหนเอาไปลาวตอนนี้เราก็อยู่ที่ประตูสามพี่น้องเฮามาหาไอ้หน่อยตอนนั้นก็อยู่ประตูสามนี่แหละเนาะแม่นางเพิ่นก็คือสิมาประตูสามนี่แหละพี่น้องมาเขามาถาทางด้านในตอนนี้เพิ่นมาหอแล้วเนาะเพิ่นยังถาหามกระเป๋าอยู่เมื่อกี้เขาว่าสิทาอยู่ชั้นลุ่มพี่น้องแต่ว่าปะโนเพิ่นทาอยู่ชั้นสามเนาะเขาก็เลยขึ้นมาชั้นสามประตูสามได้อยู่นี่ชั้นสามอยู่นี่แหละอยู่ไสล่ะปะนบปะนบอยู่ไส Meeting point อยู่ไส Meeting point จุดนัดพบจุดนัดพบอยู่นี่เพิ่นพรมสันบ่บุญมาโดยสบายดีแม่นาง
มาเปลี่ยนซิมมาใส่ซิม
ประประตูได้ก่อนแม่นาง
ประตูหก
โอ้ประตูหกโดยโดย
เออเอาอยู่นี่แหละมันกว้างดี
อ๋อโดยโดยเดี๋ยวนี้ทิพย์อยู่ประตูสาม
เออโอเคเดี๋ยวเจอกัน
โดยโดย สวัสดีค่ะ อ๋อหนูอยู่ชั้นสามค่ะ ตอนนี้คุณป้าอยู่ชั้นไหนคะ ประตูสามชั้นสาม ประตูหกชั้นสามไม่มีประตูหกนะคะ อ๋อ ประตูสามชั้นสามนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้หนูหาคุณป้าไม่เจอที่ประตูสามหนูเลยเดินหา แล้วพอดีแม่นางโทรมาว่าถึงแล้วประตูหกหนูก็เลยว่าจะเดินประตูหกค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะตรงประชาสัมพันธ์นะคะ จุดนัดพบ ประตูสามค่ะ สวัสดีค่ะ
จะให้เราขึ้นไปหาหรือเปล่าล่ะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยตรงนั้นหรอก
อ๋อ
อ่านี่นี่ไงที่
เอ้าสวัสดีแม่นาง
เจอกันหรือยัง
โดยสวโดย
เจอแล้วไปเอาของที่วัดมาแล้ว
ไง เออ
โอ้ อันนี้ อันนี้เป็นชั้นสองลูกขึ้นไปหาอยู่ชั้นสามพุ่นน่ะ
พอเรา เนี่ย
อันนี้ชั้นสอง
ต้องลงไปอีก
อ๋อ
ครั้งแรกเดินทางสี่ชั่วโมง เออเอไม่สี่วัน
เอ๊ะ สี่วัน <laughs> มาหอนแล้ว
อ่า
จะได้หอม
เนาะ
ไปอ่า
ไปทางไหนแล้ววันนี้
เขาขึ้นไปชั้นสี่
ชั้นสี่
ชั้นสี่ไปไทยแอร์เวย์
ฮะ
อ่า
ต้องขึ้นไปนี่
ไปไปถามเขาก่อนเพราะว่าเขาจ่ายเงินไปเกือบสี่ร้อยดอล
อ๋อแม่นางสิไปเคลียร์เรื่องนี้เนาะ
เรื่องนี้
โอเค
เขาขึ้นทางไหนไป
ไปชั้นสี่เนาะ เดี๋ยวอันน่ะติดตามไป อ่ะให้แม่นางทักทายเองเนาะ
<laughs> ทักทายโอ้
มาหอดแล้วเด้อ
มาแล้วทรหดหลาย
โอ้ใส่บ่มีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเข้าไปเข้าห้องน้ำ
โอเค เอามานี่เขาได้แยกกันแน่ๆเนาะ
บ่เดี๋ยวลูกตามไปเนาะลูกไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โอเคสั้นสี่เด้อไทยแอร์เวย์เด้ออันนี้ อันนี้บอออกไปน้ำกันบ่ขึ้นขึ้นนี่มาไปไปขึ้น ไปขึ้นลิฟต์
ไม่ขึ้นนี่ดิ
ขึ้นลิฟต์ดีกว่าไหมขึ้นลิฟต์ดีกว่าไหมเราจะเนี่ยลิฟต์ตรงนั้นน่ะมีเขาว่ามีมีมีลิฟต์ขึ้นวะโอ้โหคนหลายได้เนาะขึ้นสั้นสี่ ทอเราหนลายเดินทางสุดเนี่ย
เลื่อนนี่ไป
เมื่อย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 หลายที่สุดแต่ดีใจดีใจเออ
มากมาก เมื่อยเมื่อยเมื่อย ไปวัดหลวงพ่อบอกเอ้ามาถูกเลยบอกมาถูกที่ จี พี เอส
แต่ดีใจว่าเมียงคิดเห็นรถกระแลม <laughs> ก็เลยดีใจ
เดี๋ยวต้องไปเรียงของใหม่เพราะเราเอาออกไว้ที่บ้าน
มีก็ มี เออมีกำลังใจย้อนสิมาหาลูกหลานทางบ้านแสงเจริญนี่แหละ <laughs> มาท่าโดนแล้วบ่ มา
เขามาส่งเขาพวกเขาไป เราไปที่วัดเขาก็แยกมานี่เลยไง
น่ะ เดี๋ยวมันคือวัยรุ่นแน่เลยติดอันนี้
ฮะ
อันนี้กัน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 เมา
อ๋อ
เมาเครื่อง
ตอนนี้แม่นางก็ได้เคลียร์ธุระเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาก็สิไปซอกบ่อนกินข้าวแล้วก็เตรียมตัวเดินทางออกไปพักอยู่ที่บ้านแม่นก
โอเคฮอดฮอดกรุงเทพละ มื้ออื่น อันนี้แน่โม <laughs>
สบายดี
ทำอิฐว่าสิพากันออกไปกินข้าวอยู่ทางนอกพี่น้อง แต่ว่าย่างเลาะไปย่างเลาะมาก็พอดีหิวข้าวเนาะ ก็เลยว่าซอกกินข้าวอยู่ที่สนามบิน ลมไปลมมาแม่นกว่าอยากเฮ็ด YouTube พี่น้อง
เห็นน่ะนะ
แม่นแบบถ่ายเล่นๆไปสนุกสนาน
อ่า บางทีไอ้ไม่น่าไม่น่ามีคนตามก็มีคนตาม
อ๋อค่ะ
อันอันนี้อะไรบีฟโบ๊ทนูโด
มีโอ้คนไทยแฮ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนั้นแม่น คนไทยแฮ่งมักถ่ายหลาย
อุ้ยเนี่ยก็อร่อยเนี่ย
อ๋อแม่นางอยากกินข้าวต้ม
อ่าบนอยากกินข้าวต้ม
มา
แต่ก็ได้น้ำซุปอยู่เดะน้ำซุปร้อนๆอืม
มา มาแล้วก็เปลี่ยนใจ เอาซอยแน่เด้อจะเคิงกินอย่างนั้นนะซอย
เออ
เออเออเนื้อ
หลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็บัดนี้เราก็เมื่อนอนบัดนี้ แม่นบ่แม่ ถึกแล้วเนาะบัดนี้
ตอนมาฮอดสนามบินก็ขึ้นลงขึ้นลงหลายชั้นพี่น้องกว่าสิหากันเจอเพราะว่าบอกผิดชั้น แล้วก็ตอนสิกลับนี่ก็คือขึ้นลงขึ้นลงหลายรอบคือกันเพราะว่าจื่อชั้นบ่ได้ <laughs> อยากหัวพี่น้อง
ฮะ โอ้
หลังจากออกจากสนามบินมาเราก็ได้มาพักอยู่บ้านของแม่นกซึ่งเป็นหมู่ของแม่นาง แล้วก็ตอนเช้ามาเราก็ได้จัดของคืนใหม่เพราะว่าของเต็มรถแรงพี่น้อง ที่จริงว่าจะจัดไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี้แต่ว่าเมื่อยแรงพี่น้องขอนอนพักก่อนตื่นเช้ามาก็เลยลุยต่อพี่น้อง แล้วก็การเดินทางครั้งนี้ก็คือแม่นกแม่นางแล้วก็ทิพย์น้องบุญมาจะเดินทางจากกรุงเทพแล้วก็เข้าลาวนำกันพี่น้อง การเดินทางครั้งนี้ก็มีแต่ผู้หญิงเนาะผู้หญิงก็เลยลุยกันเองเลยพี่น้อง
อาบน้ำสระผมก่อน
อย่าบ่ย่านอย่างย่านรถติดมันได้หนัง
สบายดีตอนเช้าพี่น้อง ตอนนี้หลังจากที่ขนเครื่องขนของเรียบร้อยแล้วก็เฮาก็ได้เตรียมตัวเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางออกจากกรุงเทพพี่น้อง อันนี้ก็คือของที่ว่าเฮาได้เตรียมแล้วเนาะ นี่ <laughs> น้องบุญมาก็มาลุงมาลัง อ่า ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงตรงพอดีเฮาว่าสิออกประมาณห้าโมงเนาะ อ่ะสาแหน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องยังบ่ฮอดเวลาเข้าการคือสิรถบ่ติดดอก อันนี้เฮานอนนี่ยานได้แม่
ข้างหลังก็ได้นี่
แถวนี้นี่ยาน แถวแถวนี้แม่นแถวใด
แถวคลองสามวา
คลองสามวาอ๋อค่ะ นี่เนาะซึ่งคุณแม่ก็จะเป็นคนขับรถเนาะ แต่ว่าบางทีถ้าแบบคุณแม่เมื่อยก็คือสิได้ขับเปลี่ยนแม่เนาะ
ไม่อย่างประแดก
อันรถก็เป็นรถสี่ประตูพี่น้อง แล้วก็เป็นเกียร์ เกียร์แมนนวลคือกันกับรถทิพย์
โอ้
แม่นยังอะนะบุญมา เดินทางตอนเช้านี้อากาศก็ดีอยู่ได้พี่น้องยังบ่ทันได้ร้อนแสงแดดก็เริ่มออกแล้วเนาะขี่รถไประยะหนึ่งน้องบุญมาก็สลบแล้วพี่น้อง
ตอนนี้เราก็มาฮอดที่สระบุรีแล้วพี่น้อง แล้วก็มาแวะกินข้าวอยู่ที่ร้านปั๊มปตทแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีแหละพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงกว่าๆนิดๆ
บ่อนที่เรามาแวะกินนี่มันอยู่ในปั๊มน้ำมันพี่น้องร้านกินสินแสบ
นี่ไม่กล้ากิน
อันนี้อาหารของเราเนาะ อืมหอมหอมแซ่บได้ไหมนาง
เนี่ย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 
เหนียวแต่บ่ขาดเนาะ เนื้อเด้งๆมาข้าวเสาเด้อพี่น้องแซ่บเด้นี่ซีมเรียบร้อยละ
ช่วยพากันกินน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเท่าไหร่เป็นนึงมาอีกเมนูแล้วพี่น้อง อันนี้แมน
จิ้มจุ่มหรือไอ้
จิ้มจุ่มเนื้อรวมเนาะ
รวมเนื้อ
ลวกจิ้มรวมรวมเนื้อซีมดูบุญมาก
อ่า อันนี้ลูกชิ้นเนาะ
สิ้นซุปสิแซ่บ
เนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมู
ได้ไหมนาง
อืม
ได้ปะ
แซ่บ
ซีมบุญมาบุญมาห้าเส้นน้อยบุญมาห้าเส้นหอย มันถึงน้ำจิ้มอยู่ว่าบุญมาเป็นไงใช่ปะเป็นน้ำจิ้มจิ้มคือสิเป็นตาแซ่บคือสิเด้ง
แซ่บบ่ รวมหมดนะแซ่บเยอะรสจัดแบบแบบรสอะไรเนี่ย
เนาะเปื่อย
จะทำน้ำจิ้มให้แซ่บมากเลยค่ะลูกน้ำซีฟู้ด
จิ้มซีฟู้ด
หลังจากที่กินข้าวแล้วตอนนี้เขาก็เตรียมเดินทางต่อพี่น้อง
ประมาณจักแลงๆเฮาจึงสิฮอดมุกดาหาร
ตอนนี้เราก็มาแวะที่ตลาดแคมทางแห่งหนึ่งพี่น้องแต่ว่าทิพย์จื่อชื่อบ่ได้แล้วเนาะว่าชื่อว่าจั่งใดบ่อนที่เรากำลังยืนอยู่ในตอนนี้พี่น้องแม่นางอยากกินหมากเขียบสุกเนาะแต่ว่าเราเราเลาะร้านใดก็มีแต่หมากเขียบที่บ่ทันสุกพี่น้องกำลังเหิมเนาะสุดท้ายก็ได้กินหมากไม้ประเภทอื่นแทนพี่น้องหมากลองกองแล้วก็หมากละกำ
โอ้พี่น้องงามแฮงเนาะเฮาผ่านโตโตเกียวฟาร์มเนาะสวนดอกไม้พุ่นน่ะป้าเป็นตาอยากได้กลับบ้านนำเนาะ สีแดง พุ่นน่ะงามอีหลี
แม่นกเพิ่นก็ขับรถเก่งเก่งพี่น้องเพิ่นขับรถก็มาไกลเติบแล้วเนาะแต่ว่าทิพย์ก็ถามเพิ่นอยู่ว่าถ้าเพิ่นเมื่อยทิพย์สิขับเปลี่ยนเนาะแต่ว่าแม่นกบอกว่าโอ้ยังไหวอยู่แล้วก็แม่นางก็เก่งคือกันพี่น้องขนาดเดินทางจากเมกามาเนาะซึ่งเครื่อง delay ก็ใช้เวลาสี่วันกว่าจะมาฮอดไทยพี่น้องมาฮอดไทยก็ได้พักผ่อนนอนคืนเดียวก็เดินทางต่อพี่น้องในการเดินทางครั้งนี้เราก็จอดปั๊มหลายเทื่อพี่น้องมีปั๊มบ่อนใดเราก็จอดเนาะเพื่อเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินทางต่อแล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณบ้านไผ่เนาะพี่น้องมาแวะกินข้าวเที่ยง
แจ่วบองบ่
แจ่วปลาแดกซับ
ปลาแดกเครื่อง
ปลาแดกเครื่อง
เหรอ ปลาแดกเครื่องซื้อจากไหนมา
ซื้อจากอ่าลาดกำบัง
อืมแซ่บดี
แซ่บบ่
แซ่บ
เด้ซื้อไปกินข้าวแล้วติดใจแฮงว่าซั่นแซ่บ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
ก็เลยว่าซื้อมาซะ
เอามันคือขาดโอ้บ่แม่น
บ่แม่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ซิมดูแม่นาง
อืมแซ่บแซ่บ
มันต้องมีข้าวเอออยู่ใส่แค่หมูอ่ะ
มันต้องมีข้าวไปเอา
เอาข้าวมาเอาแค่หมู
ไปเอาข้าวนี่ๆเอาอันนี้คุยก่อนก็ได้นี่
เอาข้าวมาก่อน
<laughs> แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ถ้าเวลาเขากินอยู่บ้านนี่หั้นน่ะเฮาจะอั่นอุ่นมันนิดนึงนะ
ไอ้จอยเอานี่มาอีก
อันนี้ไม่อย่างอันนี้
อันนี้ขี้เหงื่อ
โอ้คือว่ามีแคบหมู
ในรถ เอาแคบหมูให้ในรถเด้เพิ่นว่า
เด้อาหารเรามาไวเลยเนี่ย
แคบหมูในรถ
ว้าวเด้มาละ
อันนี้อร่อยอยู่เนี่ยเอามาเอามาลองชิมดูอ่ะ
ตอนนี้เฮามาแวะกินข้าวอยู่ที่เอ๊ะเดี๋ยวหล่นนะคะ
เฮ้ยกระเป๋าดูร่วง
อาหารมาแล้วพี่น้องแม่นางกับป้าหนูบอกว่าแซ่บหลายเนาะแจ่วที่ซื้อมาปิ้งไก่โอ้พอดีเนาะเพิ่นมื้อนี้มีน้ำแจ่วให้เฮาพอดีได้ปลาแดกมาเลย
แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อ อืมเจ้าเจ้าปลาแดก
พอดีได้แจ่วปลาแดกมา
แซ่บหลายเด้อ
เซินแซบเซินแซบ
แซ่บๆแซ่บๆ
อ่ะ
แซบเก่าไป
สะเดา
มันมีใบหมัก
กินสะเดาได้แต่เริ่มแก่แล้ว
ใบขี้หูดเนาะมีใบขี้หูดแล้วก็
ไม่บูด
อืมอืม
ใบขี้หูดแล้วก็มีอันตะไคร้
อันนี้ก็เจ้าต้องใส่เข้าไป
ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระชาย
กระส่ายก็ใส่วะ
ไม่มีกลิ่นเหรอ
เราทำแต่อันนี้เขาไม่ใส่
กระส่ายนี่ก็เจ้าเฮ็ดจั่งใดใส่
เขากระเทียมหอม
กระเทียมหอม
พริก พริก
คนทาง
กระเทียม
แห้ง
ใต้มั้ง
ดิบบ่
ใช่
คนทางใต้เอามาใส่
แต่ว่าเน้นเน้นตอนปลาแดกแม่นบ่แม่
อยู่ที่ตัวถ้าใส่มากมันก็จะเค็มหน่อยอืมต้อง
<laughs> อาหารสุขภาพเนาะพี่น้องตอนนี้ก็กินเรียบร้อยเนาะป้าปลาแดกเฮา
เกลี้ยงอัน
เกลี้ยง
อันนี้เป็นรอบที่สามแน่ๆนะ
แล้วก็ ส้ม <laughs> เบิดเนาะ เด้ยังเหลืออยู่เนี่ย
แจ่วบอง
แจ่วไทย
ภาคอีสานเขาจะเรียกแจ่วบอง ภาคกลางเขาเรียกปลาร้า
บ่ได้ถ่ายร้านนั้นเด้ตอนซื้อหั้นน่ะมื้อหน้าไปรีวิวร้านนั้นก่อนแซ่บหลายเด้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแซ่บ
มื้อวานนี้เรากินนะมันมีหมักแตงมันมีลวกผักทาสารพัดเลยนะ
ใช่ เอาข้าวสุดนี้
มะเขือจั่งซี้น่ะ
นะ
แล้วก็ข้าวร้อนเรากินนะ
เอาข้าวมันเลย
เบิดเลยพี่น้องอืม
ตอนตอนนี้โมเมนโมเมนยามเข้านั่นนะการ
มื้อไก่ก็มีแต่ว่ากินแจ่ว กินข้าวแล้วเราก็มาแวะปั๊มอีกพี่น้อง
นี่มอนนี่นี่
เอาเข้าแล้วก็เอาออก ตอนนี้เขาก็อยู่ที่ขอนแก่นพี่น้องบ้านไผ่ขอนแก่น
ไม่มันมันร้านอาหารมัน
พี่น้อง
เท่าหนึ่งแนมไม่เอาเด้อ
<laughs>
เอาผู้เฒ่ามีมรดกหน่อย
สบายดีพี่น้องตอนนี้หกโมงพอดีเนาะพี่น้องก็มาฮอดทางแยก
เออต้องมามาบอกก็พอไปพอมา
ที่จะไปสะหวันนะเขตแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เราสิกะสิได้นอนอยู่ที่มุกดาหารก่อนพี่น้อง
ไปหายาก บ่าวขนาดนั้นเขาก็ต้องหาผู้ผู้สำน้อย
ก็คือจะ ไปซื้อ ของเนาะที่จะเอาไปใส่ในงานโรงเรียนพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ่อนใดเพิ่นยังเปิดอยู่เนาะตอนนี้ แล้วเราก็สิข้ามไปมุกดาหารมื้ออื่น
ข้ามไปมุกดาหาร
<laughs> เมื่อกี้พูดผิดเนาะพี่น้อง
กำลัง
มื้ออื่นสิข้ามไปลาวมื้ออื่น ข้ามไปสะหวันนะเขต บุญมาหือบุญมาวะ
อาจจะตกใจบอกว่าข้าม ข้ามมามุกดาหารอีก
หลายเทื่อได้ที่อัดคลิปแล้วเว้าบ่ถูกเนี่ย แต่บ่ฮู้เลยว่าเว้าบ่ถูก
กลัวใครแย่งพูดเหรอ
<laughs> เมื่อกี้เข้าใจผิดเนาะว่าฮอดทางพระสิเข้าด่านที่จริงบ่แม่นมันเป็นทางแยกที่จะไปด่านซื่อๆตอนนี้เรากำลังมาแต่เส้นแมคโครเนาะแล้วก็เราก็จะไปเส้นนี้แล้วก็จั่งเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งจั่งไป
กูถึงไม่ชอบขับกลางคืน
บ่อนไทยวัสดุที่เราจะไปซื้อของ แล้วก็กายไทยวัสดุไปจึงเป็นหน้าด่าน สุดท้ายแล้วแม่นกก็ขับรถคนเดียวจากกรุงเทพมาจนฮอดมุกดาหารเลยพี่น้องในระยะทางห้าร้อยปลายกว่ากิโลที่คิดว่าจะกลับเปลี่ยนแม่นกเนาะแต่ว่าแม่นกเพิ่นก็ขับรถเก่งๆพี่น้องพอมาฮอดมุกดาหารเนาะเขาก็บ่ทันได้ไปที่อื่นเลยพี่น้องมาที่ไทยวัสดุก่อนเลยก็คิดว่าจะมาซื้อจิ๊กซอว์ปูพื้นไว้เลยพี่น้องแต่ว่าก็ยังตกลงกันบ่ได้แล้วอีกอย่างก็ร้านใกล้สิปิดแล้วพี่น้องเราก็เลยว่าโอเคมื้ออื่นจึงมาเบิ่งใหม่หลังจากนั้นเนาะก็พากันออกไปที่ไนท์มาร์เก็ตเนาะพี่น้องหรือว่าตลาดริมโขงนั่นเองบ่อนนั่งชิลๆเนาะตลาดแห่งนี้เป็นตลาดสำหรับอาหารการกินอย่างเดียวเนาะบ่แม่นตลาดไนท์มาร์เก็ตทั่วไปก็คือเป็นเซ็นเตอร์พอยต์หรือว่าบ่อนกินข้าวนั่นเองพี่น้องแล้วก็บรรยากาศนี่โคตรดีเลยนั่งลมเย็นๆเนาะที่ว่าทิพย์เคยมาแต่ว่าแปลกมื้อนี้คนหลายแฮงพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าวันหยังเนาะวันที่เราถ่ายคลิปนั่นก็คือวันศุกร์พี่น้องที่ทิพย์เคยมาก็จะมักนั่งอยู่หว่างกลางเลยพี่น้องบ่อนคนหลายๆแต่ว่ามื้อนี้ก็หลายทุกร้านหลายตั้งแต่ร้านแรกจนฮอดร้านที่เราย่างผ่านมานี่เลยพี่น้อง
มากินสิ้นดาดนำกันเด้ออยู่มุกดาหาร ครั้งแรกเลย บ่กล้าเองเลยเนี่ย
บ่กล้าเองบ่
หลังจากที่กินอาหารเรียบร้อยแล้วเราก็หาที่พักพี่น้อง ซึ่งโรงแรมแรกที่เราไปก็คือโรงแรมนี้เลยพี่น้องวิลล่าแต่ว่าเต็มพี่น้องหลังจากนั้นเราก็ไปหาโรงแรมอีกพอดีได้หลังที่สองแล้วก็พอดีได้พักบ่อนนี้เลยพี่น้องก็เป็นการเดินทางแบบยาวนานพี่น้องตั้งแต่เช้าจนค่ำเลยเนาะก็ตอนนี้ก็สิได้ขอตัวพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี